วันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องพลังงานทดแทนที่เราพยายามค้นคว้า พยายามหาทางออกเนาะ เราได้มองหาทางออกได้แล้วเราจะพึ่งตนเองยังไงในอนาคต ถึงอะไรจะแพงขึ้นแต่ว่าถ้าเราเตรียมพร้อมตั้งแต่วันนี้เนี่ย วันข้างหน้าพวกเราจะไม่เดือดร้อนเลย ถึงจะเดือดร้อนกระทบก็น้อยมาก เพราะว่าถ้าเราเตรียมพร้อมตั้งแต่วันนี้อายุการใช้งานของแผงโซลาร์เซลล์หรือว่าความรู้ในการซ่อม ในการ ดูแลเนี่ยเราก็ได้เรียนรู้จากอาจารย์นันแล้ว นั้น พวกเราเนี่ยก็จะยืนยันว่า อีก 2-3 ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะพึ่งลำแข้งพึ่งตัวเองด้วยลำแข้งตัวเอง ด้านพลังงานนะครับพลังงานเป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งพวกเรา ทำทุกอย่างเนาะ ไม่ว่าเตาถ่านไม่ว่าไบโอดีเซลไม่ว่าโซลาร์เซลล์นะอันนี้เป็นพลังงานที่หาได้ง่ายที่สุด ลงทุนควักกระเป๋าครั้งเดียว
ควักน้อยๆด้วย
ควักนิดเดียวนะครับ แล้วก็ใช้ระยะยาวไม่ว่าด้านการเกษตรไม่ว่าด้าน ครอบครัวในครัวเรือนนะครับพวกเราสามารถพึ่งตนเองได้ฉะนั้นถ้าเรา ร่วมมือร่วมใจกันในฐานะที่เราเป็นคนหนองไม้แก่นเนาะ เราก็บอกอยู่แล้วว่าสภาชุมชนคนหนองไม้แก่น ร่วมใจพัฒนานี่คือประธานสภาชุมชนคนหนองไม้แก่น หนองไม้แก่นร่วมใจพัฒนานะครับ ร่วมใจร่วมมือกันการพัฒนาในเชิงพึ่งตนเองเนี่ยเรามองแล้ว มันไม่น่าเชื่อถือแต่ทำไปอีกหน่อยเนี่ยคนจะเห็นเอง มันจับต้องได้จริงแต่ปัจจุบันนี้มันมองว่ามันเหมือนเรื่อง เหลวไหลเรื่องที่ไขว่คว้าไม่ถึง แต่พวกเรา ไม่ใช่คนจนนะครับ คนที่ไม่จนแต่อนาคตก็อาจจะรวยก็ได้
มั่งคั่งแน่นอนมีที่ดินเยอะ แล้วเรื่องปาล์มล่ะครับเรื่องปาล์มคิดว่า
ก็ ปาล์มเนี่ย เราพยายามทำมานาน วันนี้เราได้เห็นชัดว่าปาล์มเนี่ยสามารถ แปรรูปได้หลายอย่าง แล้วก็ได้สรุปว่าปาล์มเนี่ยมันน่าจะเป็นโลละ10 บาทไม่ใช่โลละ 4-5 บาท นะครับถ้าโลละ10 บาทเนี่ยมันเกิดประโยชน์กับเรายังไงคนปลูกก็ขายได้แพงคนใช้ก็ซื้อได้ถูก อันนี้สำคัญนะครับ ถ้าคนใช้ซื้อได้ถูกคนปลูกขายได้แพงเนี่ย พวกเราก็อยู่ร่วมกันได้อย่างสบายๆนะฮะ คนใช้ก็ใช้น้ำมันลิตรละ25 บาท แล้วคนปลูกขายปาล์มกิโลละ10 บาทเนี่ย เราอยู่ร่วมกันได้ไหม
ที่ผ่านมาเนี่ยไอ้ส่วนต่างมันถูกไปมืออยู่ในมือคนอื่นหมด
สบายๆก็ไม่รู้ใครเอาไปนะครับต้องถามผู้ใหญ่รักว่าใครเป็นคนเอาไป <laughs> นั้น ก็ วันนี้ก็รู้สึก ต้องขอบคุณอาจารย์นันและทีมงานนะครับที่มาให้โอกาสกับพวกเราเนาะได้เรียนรู้ แล้วเราก็จะ พัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับในการพึ่งตนเองด้านพลังงานนะฮะต้องขอขอบคุณอาจารย์นันตบมือให้อาจารย์นันนะครับ